ก่อนรับชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอต่อไปครับ
แต่ว่าต้องโฆษณาว่ากรอบ
สวัสดีครับมาลูกกบ Channel ครับ มาให้อาหารกบครับ ตอนเย็น
โอ้แนวตัก
มีอยู่สองบ่อครับพี่น้อง
ไว้
ทั้งหมดแดงทั้งยุ่งกับหลายหลายครับ อืมกินนะ หอมคักเนาะพี่
หอม กำลังสิปล่อยสู่ตลาดได้แล้วครับ
บ่อพุ่นนะครับ
ให้บ่ได้ก่อน
บ่อทางขวามือ นี่ละอาหารขนาดเอ้ยพี่เหยียบเลี้ยวอู้นี่เหยียบเหยียบมองนี่เมีย ทั้งสองพุ่นไปไฟให้ฟังทางพุ่นครับอย่าอย่าอย่าไปให้ยิงคัน เข้าไปข้างในพี่เอามือเดเข้าไปข้างใน
โอ้แสดงว่าหมอนี่บ่เคยให้จักเที่ยเลยเด้นี่
อย่าไปทางพุ่นครับ พี่อย่าไปทางพุ่นนะพี่ ขยับไปทางนู้นหน่อย โอเคจะได้ถ่ายตรงนี้ด้วย กบได้หนึ่งเดือนแล้วครับพี่น้องเอามาสี่ร้อยตัว ก็เหลือเกือบสี่ร้อยครับ เหลือประมาณสามร้อยห้าสิบ ครับตัวใหญ่แล้วพี่น้อง
กินอาหารเบอร์ใหญ่ได้แล้วนี่
แปดเก้าตัวโลแล้วนี่ครับ เดือนหนึ่ง ครับกำลังกินอาหารอย่างอร่อยถึงมีกดเออมีหอดกบดำด้วยครับ เอาให้มาเลยเด้อพี่
This is กบดำ ให้บ่อนี่ถ้วยหนึงเลยติ
Frog back อืมแม่นพี่
บ่อน้อยดิ
อันนั้นให้มาเลยบ่น้อยใส่อีกกันหัวอาหารรุ่นหนึ่ง อันนี้อีกแบบหนึ่ง กะล่อจักน้อยอีกประมาณเดือนหนึ่งครับได้จับขายก็สิได้อยู่หกเจ็ดตัวโลอยู่ครับ
โฆษณาไปเลยว่ากบบ่อนี่ต่อสู้กับหมามาแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยหมาเขา หมาป้าดอกครับหมาบ่มีเจ้าของ เบิ่งนี่แหละผมได้ซ่อมนะครับ มันกัดขาเลยพี่น้องมันขัดกัดขาเนี่ยมันแรงเนาะ สี่โตครับ แต่อ่อนซ่อนโอ้ ดีนะที่กบออกว่าเมิดอ่ะ พี่น้อง
ให้พ่อถวยอยู่บ่
กำลังกินอยู่ เดี๋ยวพี่ให้กะให้หนาๆอยู่พี่ จักหกเจ็ดกรัมพุ่นละ
กินบ่นั่นดีวะ
ครับให้อาหาร อันนี้อาหารเบอร์หนึ่งพี่น้อง กบอายุได้สองอาทิตย์แล้วครับ บ่อนี้เอาลงหกร้อยตัว ครับน้ำเปลี่ยนทุกมื้อ ครับบ่เปลี่ยนบ่ได้ครับพี่น้อง น้ำเหม็นเร็วเพราะว่าเฮาให้อาหารสามคาบพุ่นเนาะ คาบเช้าคาบเที่ยงแล้วก็คาบตอนเย็นครับ
อันนั้นน่ะมีโตนะบ่นั่น
ผมเอาออกแล้ว ออกมาใส่บ่อนี้แล้ว มันโดดออกมาครับ อันนี้ก็เป็นบ่อดินเนาะพี่น้อง ขนาด สองคูณสามครับ ครับพี่น้อง
เอาคือว่ากินก่อน
กินพี่เอาให้อีกนะพี่ให้หน่อยพวดด้วยนี่ เปิดขึ้นเออ โอ้สะออนครับพี่น้อง โตกำลังสิงามกำลังสิไงครับ
โอ้มันกัดกัน
กัดกันบ่ต้องสืบกัดอยู่แล้วล่ะ ขนาดตัวนี้ยังกัดกันเนาะ พี่ให้ฟังทางผมเลยพี่นี่ ฟังทางดินพี่ดึงดึงมาฟังทางพี่แน่ มันบ่กล้าลงไปนี่ เออนั่นแหละครับ
เป็นหมออีกอยู่
ได้ครับพี่น้อง มันก็ได้สองอาทิตย์ครับบ่อนี่ บ่อนี่ก็ประมาณอาทิตย์หน้าพุ่นละครับจังสิเอากบมาลง เฮ็ดแล้วพร้อมกันครับ บ่ได้กลับบ้านอาทิตย์นี้ก็เลยบ่ได้เอามาลง เรื่องพี่น้องโอ้มีแต่ตัวแข็งแรงครับ นั่นนะเขากำลังกินอาหาร
ปลาห้องตึงๆมาเนี่ย ปลาห้องตึงอย่าลืมเลขหนึ่งสองตัวด้วยครับ แค่เอียงดอก บอกไปสั่นละ
อืม สุดยอดเลยครับ โอ้หลายตัวอยู่พี่น้อง กินเนี่ยครับ เงี้ยเร็วเป็นหยังล่ะครับกินสามขาบเบิ่งตัวนี้ไหมผมว่ามันอึ้งเผา โตบักใหญ่ครับ อืม โอเคครับขอบคุณสำหรับคนติดตามรับชมครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ